เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้มาพบกับเกม A Plague Tale ใน part ที่ สิบสี่ มา เนื่องจากว่าใน part ที่แล้ว เราเพิ่งไปช่วยแม่ใช่ไหม แล้วก็โดนจับได้ ถูกจับไปเป็นเวลาหนึ่งเดือน แล้วไม่รู้จะต้องไปไหนต่อเลยสวัสดี
Is the lock still frozen?
มันล็อกเหรอ
Uh,
เออ
yes.
ใช่
It's a tough winter this year.
มันหนาวมาก มันเย็นไปหมดเลย
Anyway, how was your nap? Feeling better?
A little.
เจ้าฝันร้ายอีกแล้วเหรอ
Did you? I think Roderick is working in the yard.
Dream of him again?
Yes.
I'm going to prepare a special brew of Saint John's wort for you.
Well, that's all right, Lucas. I don't need it.
<laughs> มันจะปรุงยาให้เราอ่ะ
I miss him, that's all. I have to
ฉันคิดถึงเขานะ แต่ว่า
accept that he won't be coming back.
Amicia,
แต่เขาก็คงไม่กลับ มาแล้วอมิเซีย
you're going to be all right?
เจ้าโอเคไหม เออ
I'm going to go see the others.
ฉันว่าฉันต้องออกไปข้างนอกแล้ว
Oh, can you tell Melly about
The chest, of course.
<sighs> Melly's going to say something like, we should just pierce on it.
อ่ะ ถ้าเจ้าเจอ เมลีก็เอา เมลีมาด้วยนะ จะเปิดประตู
There's way to go with that.
ทางไหนทางนี้เหรอ เมบี
Ugh.
อยู่ไหนจ๊ะ
Feel my finger.
มาสร้อยคอ
You're lonely too, aren't you?
เจ้าคงโดดเดี่ยว สินะ
Come on, cheer up.
มาเร็ว อีกแป๊บเดียว
One more day.
อีกแค่วันเดียว อีกแค่วันเดียวเหรอ จะไปกันเหรอ จะไปไหนกันนะ ไปแล้วเหรอ ไปเร็วจัง อันเนี้ย
These things.
นี่มัน
I remember each place,
ฉันจำได้ทุกเรื่องราว ทุกอย่าง
each moment.
โอ้ยยูโก้โดนมันจับแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยไงว่าเราโดนมันลูกไอยูโก้โดนจับอะครับอะไรได้บ้างโอ้ครับได้หลายอย่างเลยเยอะอันนี้ครับเร็วขึ้นเอาครับเร็วขึ้นก็แล้วกันโป้ง
Not bad. Not bad at all.
ไม่เร็ว ไม่เร็วเลยทีเดียว
We've never had so many apples.
แอปเราไม่เคยมีแอปเปิลเยอะขนาดนี้มา ก่อน
Hugo would have made himself sick with them.
ฮิวโก้คงเบื่อแน่เลย <laughs> เบื่อแหละครับฮิวโก้ไม่เคยกินแอปเปิลหรือเปล่าหรืออาจจะชอบแอปเปิลก็ได้นะอันนั้นคือทางที่เรามาทางล่าง
I want to stay here.
ฉัน
Oh, really?
บอกบอกอีก
And what if...
ฉันบอกฉันฉันจะอยู่ที่นี่
What if, what if, what if you stopped living like an animal?
เจ้าเจ้าจะ เจ้าจะบอกอะไรนะ
Oh, <laughs> um, hello, Amicia.
สวัสดีเมเซีย
Hey.
เฮ้
Sorry, am I interrupting?
ขอโทษ ฉันมาขัดจังหวะหรือเปล่า
No.
เออไม่อะ
Arthur was just saying he wants to leave.
อาเธอร์บอกว่าจะออกไปจากที่นี่น่ะ
Again.
อีกแล้ว
Come on! I want us to stay alive, that's all.
ไม่เอาหน้า ฉันอยาก
Like we've always done.
ฉันอยากมีชีวิตอยู่นะ
Listen,
ฟังนะ
it'll be dark soon and we have to light the fires.
มันใกล้มืดแล้ว เราไปจุดไฟกันก่อนดีไหมช่วยฉันหน่อยได้ไหมอา
Can you help me, Arthur? Go on. Try not to annoy the hell out of her.
เธอร์ ไปเลยแล้วอย่าไปกวนเขา ล่ะ
Why would I do that?
แล้วทำไมฉันต้องทำ แบบนั้นอ่ะ
Because you're a pain in the ass, that's why.
ก็แก เพราะว่านายมันน่า
Oh, Lucas needs help with his chest.
รำคาญไงล่ะ เออลู คัสบอกให้ต้องการความช่วยเหลือ
Yeah, right.
น่ะโอเค
He just wants to see me, that's all.
เขาคงต้องการที่จะเจอฉันน่ะ
Oh. All right.
<laughs> เอาละ
Ready when you are, Amicia.
ถ้าพร้อมแล้วก็บอกชนะอามิเซีย
Come on, let's get the braziers in place, starting with...
ป่ะ
That one. Yes, I know.
ได้จ้ะ yes
We've been doing the same routine for weeks, Amicia.
ฉันเข้าใจ นี่ ปะเราต้องเลือกกระถาง ใช่ไหม
I'm sorry, it just helps me sleep better knowing a bit is secure at night.
มันทะเลาะอะไรกันวะน่ะ
So, um,
เอ อแล้ว
what's up?
I feel old.
เกิดอะไรขึ้น
You look pretty good for an old person.
เหมือนคนแก่เลยอะ
Thank you.
ไม่นะนายเธอยัง
Listen,
สาวอยู่เลยฟังนะ
I don't know your brother that well, but...
ฉันไม่ค่อย รู้จักน้องชายเธอเท่าไหร่
He would like you.
Really?
You saved us.
ใจเย็นๆดิคำศัพท์แปลไม่ทัน
You were captured, you managed to escape. <laughs> You're like a hero from a book or something.
เขาคงชอบนายนะนายเหมือนเป็นฮีโร่ในหนังสือ
Hero.
นะฮีโร่
I've been sad to see you leave.
ก็เหรอ นายสามารถหนีออกมาได้ออกมาได้โดยกระทั่งตอนโดนจับ คือคำศัพท์มันว่าวเร็วเหลือเกินผม
There you go.
Stupid piece of crap!
ไป มันเร็วมากจนไม่ทันเลยครับ
<laughs> You really like your Ignifer, don't you?
เจ้าคง ชอบไล ฟิกนี่ใช่ไหม
I have a thing for fire.
ก็ฉันชอบเล่น
All right,
ไฟอ่ะ
if you say so.
เอาล่ะตามสบาย
All right, that's it!
เอาล่ะ
Uh, is everything all right, Roderick?
ทุกอย่างโอเคไหมรถ ดิก
Everything's fine! This damn thing is going to work!
มันติด เวยเลยทำงานสิ ไฟ
Hey, calm down. If you break everything.
เฮ้ยใจเย็นๆนะ
Ah,
เอา <laughs>
ah, and there you go.
มันติดแล้ว
Now the braziers will stay put.
โอเคมาดึงมันได้เลย
The Roderick method. Random, but effective.
เห็นไหม
Ha ha! Try it!
<laughs> I intend to.
ฮะ
Right, you take that one.
ไร
I'll look after the other brazier. Whenever you're ready.
Hey,
จ้ะ
are you all right?
เฮ้ นาย เป็นไรไหม
Uh, yes. Why?
ใช่ทำไม อ่ะ
That was pretty uh, intense.
ก็เมื่อกี้นายโมโหอ่ะ
Oh, the kicking, you mean?
ก็
My father was like that.
มัน ฉันก็แค่ถีบตามพ่อ น่ะ
I'm just carrying on the tradition now.
พ่อจะทำแบบ นี้น่ะ
He's, um...
มันเป็นเหมือนกับสายเลือดของฉันอะไรแบบเนี้ย
Anyway,
เอาละ
how about you?
Oh, <sighs> I'm all right.
แล้วเธอล่ะเออ ฉันโอเค
I miss the kid too.
ฉันคิดถึงเจ้าเด็กนั่น นะ
Hey, you know what? We could always extend the search area.
แต่ว่านายรู้ไหม
Roderick,
โรดิก
there's no point. It's been a month already. Let's... let's just get the pit ready for the night.
โอเค
All right.
ฉันรู้สึก ปลอดภัยมากกว่า
But Arthur wants you all to himself, is that it?
ถ้าเราจุดไฟอย่างนี้ เวลานอนหลับอ่ะ
Just shut it, will you?
ฉันนอนหลับง่ายกว่าเมื่อจุดไฟไว้อ่ะ
Here is Amicia. Allow this forlorn brigand to steal thy heart.
โอเค จ้ะ
<laughs>
Go take a bath. You stink.
How sweet a minstrel thou makest!
เชิญสุข สุขหวานกันไปเถอะ
Let's go and make sure the brazier's right up to the edge.
Nobody's going to be able to climb out of that pit.
The system is here for a reason.
The system won't stop trained soldiers.
Arthur,
ฉันไม่ใช่ทหารนะ
Melly is tired of running.
เมทีก็ไม่ใช่ทหารเหมือนกัน นะ
Melly and I are not people like you.
But perhaps Melly isn't like you either.
เมลี่และฉันก็ไม่เหมือนเธอนะ แต่ว่าเมลี่ก็ไม่ได้เหมือนนายนะ
All right, I get it.
โอเคฉันเข้าใจแล้ว
You handle the brazier on the ramparts. I'll handle these ones.
มันคุยกันเร็วมากคำศัพท์ผมแปลไม่ทันยิ่งสมองตอนนี้เป็นหวัดซะด้วยอ่ะนี่ไม่ต้องหมดเหรอโอเคไปข้างล่างใช่ไหมใช่หรือเปล่าเราต้องจุดไฟเพื่อเราจะได้นอนนอนนอนนะจ๊ะเอาอีกนิดนึงเออ ต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหมได้จ้ะเอาหินหมดชิบหาย
I'm telling you, I did all by myself. Cart the size of a cow.
เฮ้ยเดี๋ยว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 ลูคัส
Stop laughing. It's not funny.
หยุดเดี๋ยวนี้ยะหยุดขำ นะ
I'm just imagining you pushing a cow.
Honest, it was epic. The rats were everywhere.
มันจีบกันนะทุกคน
Ask Amicia.
You see? Tell yourself that we have something here,
<laughs> เห็นเจ้าเห็นไหม
and we need people like you to keep it safe.
Let me think about it.
<laughs> มันจีบกันนะครับทุกคนมีอ่าอะไรนะเมลีกับอะไรนะลืมชื่อลืมชื่อมันไม่นะ
Mm.
ที่ผมลืมชื่อ เขาไร
Right, I finished.
โอเคสำเร็จแล้วเอายังไม่ได้เก็บของเลย
Something wrong?
ทุกอย่างโอเคไหมเอ้ยอะไรวะอย่าบอกนะมันทะลุดินขึ้นมา
Impossible.
โอ้โหพระเจ้าเวนมันขึ้นมาได้อย่าบอกนะคาดูโรมันดับไฟฉลาดนักช่างฉลาดจังเลย
There are
เออ
way too many.
มันมาจากไหนกัน
After
อาเธอร์
Amicia!
อามิเซีย
Run! Get inside!
วิ่ง เข้าไปข้างในชิบหายแล้ว
How can the pit have overflowed?
ชิบหาย
That's never happened before.
ทำไมมันถึง มาเข้ามาได้ เวน
Shit, I've never seen so many!
เวน
The ladder in the red area. If we can reach it, we'll be able to get to the tower.
รอดิก
Use your brazier!
โอเคเราต้อง
I'll open a way for you on my side!
โอเคเราต้องไปบันไดสีแดงได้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 บันไดสีแดงตรงนู้นไม่ใช่บันไดสีแดงดิเป็นพื้นที่สิ่งแดงอะไรสักอย่างมามามาตรงนู้นนะตรงนู้นนะ
Brazier's in place! Get over here!
โอ้ออกไปจากฉันนะ
What? What are they doing?
What
They're regrouping. They're going to put the fires out.
อ่ะ
Shit!
เวน
Amicia, I don't have any Ignifer left.
อามิเซีย ฉันฉันฉันไม่มี ไฟแล้วอ่ะ
I, there's nothing I can do!
ฉันไม่มีอะไรเลย
I'll manage. I've done it before.
โอ้ดีนะเมื่อกี้มันหมุนมาพอดีแล้วผมปาใส่มัน
No, quick!
โอ้ไม่นะไม่นะเร็ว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 โอ้ชิบชิบหายละเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหันไปทางนั้นเล่าขามาเยอะขาเยอะขาเยอะมันต้องใช้
Ah!
เออ
They've demolished the ladder.
ตรงไหนทางนี้เหรอ
I have to get to the one on the rampart.
โอ้ย ดูเต็มไปหมดเลย
Holy shit! I thought you said this place was secure!
เวน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหิน
It used to be.
โอ้มันทางบันไดไปหมดเลย
Not good. This is not good. I have to get to the ladder in the red area,
เอาไง ดีวะ
or I'll die here.
Amicia,
อามิเซีย
I'll get a brazier your way.
ไอ้ฉันจะ ไปดึง
Try to reach it!
ตะเกียงมานะ
All right, I'm counting on you.
ได้ฉันจะรอเธอเร็วๆแล้วกันอยู่ไหนโอ้ยอยู่อยู่เอาไม่ใช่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 มาดิโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันกำลังดึงมาอย่านะอย่าอยู่ไหนอะอยู่โอ้โหช่วยส่งสัญญาณบอกผมหน่อยว่า
This brazier here, take cover!
มาตรงไหนโอ้มาอีกอันนึงเหรอใจเย็นๆกันหน่อย เร็วๆมายัง มาเหรอ มาแล้วมาแล้วโอ้ยอะไรให้เก็บบ้างเมื่อกี้เห็นแบบๆไม่ใช่ เดี๋ยวนะ
Amicia, go to the lit brazier.
อามิเซีย มาแล้ว อ๋อไม่ไม่อันนี้เออ โป้ง มาเร็ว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 
Go. I'll get you to the ladder.
โอ้ยมาจากไหนทางไหนทางไหนทางไหน
Come on, you faced worse before.
โอ้ทาง นั้นทางนั้น ทางนั้นทางนั้นมามามาเซ่คิดว่ากลัวหรือไงอ้าว ใจเย็นเย็น ใจเย็น มา เร็ว โอ้โอเค
Hang in there. I'll move the other one to you.
เอ่อเออเดี๋ยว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 
Please hurry!
Amicia! More swarms of rats!
อามิเซีย อยู่ไหน โอ้โหมาแต่ไกลมาแต่ไกลเลย มาแต่ ไกลเลย
Don't worry, I'll get you out.
เออไม่ต้องห่วงฉันจะอยู่กับเธอ เอ้ยเยอะเกินเยอะเกินไปแล้ว อยู่ไหนอีก โอ้โห ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น มาแล้ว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 
One by one.
อาเธอร์
One by one.
อาเธอร์ one by one ค่อยๆไปค่อยๆไป เออ
Yes, you're there!
โอเคได้แล้วโอเคไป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 
At last.
โอ้พระเจ้า
Good Lord, I thought we'd never make it.
โอ้ยมันมาจากไหนกันเธอโอเคไหมใช่
Are you all right? Yes, thanks.
ขอบคุณพระเจ้า
It's up to you now.
The brazier on your side!
ตามไปตาเธอ โอเค
I'll get you there.
ฉันกำลังไป
How are you doing?
All right. I prefer being here than down there.
เอาละ
What the hell's going on, Amicia?
ต้องดึงไฟไปไหนอะ อ๋อเดี๋ยวเธอลงมาได้ได้ได้
I've tried to get in before, but never like that.
โอเคโอเคโอเค
How come?
How do I know? But it was almost like they were
เออฉัน รู้ เราต้องแต่มันไม่เคยโจมตีหนักขนาดนี้เมื่อก่อน
attacking.
Come on. They're rats, not the English army.
โอ้น่าฉันน่าจะ รีบไปนะ
But they know what they're doing.
ใช่ไหม
I've only seen this once before.
Uh,
At home.
Amicia, I think
At the domain.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
Leave it to me.
I'm a bit worried about this.
เออ มีไหม
I can't go any faster.
มีอีกวะเราต้องรีบไป
I knew we should have got out of here.
เวน เฮ้ย เรากำลังไปอาเธอร์ใจเย็นอาเธอร์ใจเย็น ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึงทำไมเราไม่ยกบันไดง่ายกว่าวะยกบันไดแล้วให้อาเธอร์
Four of them.
โอ้โหมามันมามันมา
I don't believe it.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไฟหมดอ้าไฟหมด
Happening? Why now?
ไฟหมด ไฟหมดไฟมันหมดไฟมันหมด ลืมครับเก็บไว้ โอ้ย ขึ้นมา
I'm here! We're nearly there!
ฉันมาแล้ว
Come on!
เราต้องรีบไป
Thanks. You deserve a medal.
โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า
It's all right. Come on, let's go join the others inside.
เอาละ รีบไปรีบเข้าไปข้าง ใน
I hope they're all right if the rats have got in.
โอ้ย
Amicia, they're not kids anymore.
อามิเซีย
They're used to it.
ตรงนี้มีอะไร เก็บไหมต้องมีแหละ
I don't want to take any more risks.
นี่ไง
I'm not going to lose anyone else.
ไม่งั้นไม่ ไหว ไอ หินจุดไฟหายไป
What I'd really like is to be as far away from here.
แล้วอะ ไป โอ้ยโหเราค่อยๆปิดด้วยนะ
Are you all right?
เธอโอเคไหม
No. What the hell is going on?
ไม่นี่มันเกิดอะไรขึ้น
Arthur, did you get bitten?
อาเธอร์เจ้าโดนกัดหรือเปล่าไม่
No. We have to get out of here.
เราต้องรีบออกไปจากที่นี่แต่
The castle was made to resist.
Lucas, there were never so many before.
มันเข้ามาได้ไง
This is not a simple infestation.
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนมันหนักข้อขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นใครใครเสียงเท้าอะไรอุ้ยนี่คนนั้น
What the hell is it then? This way! Quickly!
ไปทางนั้นเร็วมาได้ยังไงมาได้ยังไงแล้วมันควบคุมหนังหนูได้เหรอโอ้โหมันจุงฮิวโก้มาฮิวโก้กูโดนล้างสมองแล้ว
Go
ไป
and do what has to be done.
ไปทำหน้าที่ของเจ้าซะฮิวโก้ฮิวโก้มึงเจ้าหนูมาแดกกูเหรอไม่นะฮิวโก้เออ
Hugo.
Come on.
ไปเร็วโอ้โหฮิวโก้ฮิวโก้
Hugo! It was him!
นั่นเขา นั่นเขาจริงๆ
It was Hugo!
Amicia!
Amicia! What have they done to him?
เออ
The rats!
เราต้อง
He, he, he was...
ฉันต้องไปคุยกับเขาเขาควบคุมหนูได้
He can control them. Yes, with the macula.
มันคือ การควบคุมน่ะมันคือ ความสามารถของไมคูล่าเราต้อง
Where does that go?
Don't panic.
รีบไป
The castle was designed for this kind of situation.
โอ้ย นี่นี่อ่ะไม่ต้องห่วงนี่คือแผนอ่ามันคือถูกสร้างขึ้นมาเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้แหละ
Listen, I have to talk to Hugo.
ฟังนะฉันต้องไปคุยกับฮิวโก้โอ้ยเราต้องรีบออกไปจากนี่อามิเซียมาเร็วมาแล้วจ้า
I can... He's right.
Go through!
ไปเร็วเฮ้ยเดี๋ยวไม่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 โอ้ยโอ้โหโดนศอกเอาสลบเอาปิดทางอีกโอ้ยโดนชกหน้าโอ้ โห
Get to work.
ทำงานซะ
Hugo!
ฮิวโก้
Hugo!
Kill her,
ฮิวโก้
or I will kill your mother in front of you.
ฆ่าเขา ฆ่าเขาเดี๋ยวนี้
Hugo,
จะช่วย แม่ของแกได้ฮิวโก้นี่ฉันเอง
it's me, Amicia, your sister.
อามิเซียไงพี่ชายเธอ
Kill her, child.
ฆ่าเขาเจ้าหนู
Maybe Vitalis will keep you by his side.
แล้ววิทเลียสจะ ทำให้เจ้ากลายเป็นผู้รับใช้อย่างสมบูรณ์ถอยหลังเมื่อนิโคลัสเข้ามาโอ้โหถอยหลังเหรอ
Hugo, no.
ฮิวโก้ไม่
Go on, child. She means nothing to you now.
เดี๋ยวนี้เจ้า หนู โอ้ยฉัน
Been looking for you everywhere.
What are you waiting for?
หาเธอทุกที่
Cross the damn threshold, carrier!
โอ้
Don't listen to him, Hugo.
ฟังฉันฮิวโก้โอ้โห
Enough. I'll let your rats have her.
โอ้ย โอ้ฉันไม่ต้อง แล้วฉันจะเอาหนูนี่ไปแทะแกอย่า
Don't touch him, you bastard!
Bastard!
แตะต้องเขา
He gave himself up because you betrayed him.
ปีศาจ ปี
Thanks to him, Vitalis will soon be the sole carrier of the macula.
ปีศาจกันเหรอแกโกหกเขาเขามาหาฉัน เอง แต่ต้องขอบคุณนะทำให้วิทเลียส
What?
สามารถควบกลายเป็นมหา
No! Hugo is the only carrier!
มหาของเมคูล่าได้
Blood! Blood now flows through the veins of the Grand Inquisitor!
โอ้ โอ้โหเอาอะไรอาเธอร์อาเธอร์อะไรวะอาเธอร์อาเธอร์อาเธอร์ตาย ลงนรกไปซะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นมันขึ้นมาอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
We got that bastard!
ตายซะเจ้าปีศาจ
Amicia.
อามิเซีย โอ้โหฮิวโก้ มันจะมาแดกคุณแล้ว
Arthur, go make sure he's dead.
อาเธอร์ ไปดูให้ไปดู ให้ชัวร์ว่าตายไหม
I have to...
ฉัน
I have to speak to Hugo.
ฉันต้องไปคุยกับฮิวโก้
Go ahead.
ไปซะ
I'll take care of him.
แต่ฉันดูแลเองฮิวโก้
Hugo?
โอ้แป๊บนึงกลืนน้ำลาย สำลักเออ ฮิวโก้
Hugo!
ฮิวโก้
I just want to talk to you.
ฉันต้องการที่จะคุยกับเธอ
He can't hurt you anymore, Hugo.
ฉันหาเธอทุกที่เลยนะดูดูนั่น
Look!
ไม่ใช่ มันไม่สามารถทำร้ายเธอได้แล้วนะฮิวโก้ดู
All right, all right.
เอาละเอาละ
I won't move.
ฉันจะไม่ขยับ
You come here.
เธอมาหาฉัน
Come on.
มาเร็ว
You lied to me!
พี่โกหกฉัน
No!
ไม่
No!
ไม่
I...
ฉัน
Hugo!
ฮิวโก้
I was trying
ฉันแค่ต้องการ
to protect you.
ที่จะปกป้องเจ้าฉัน
I... Please!
ได้โปรด
You lied to me!
พี่โกหกฉัน
No.
ไม่ ตาย ตายแล้วเหรอมันจะแทะพี่ตัวเองไหมนะ อ้าว โอ้โห เอาจนได้
You did it.
เจ้าทำได้
You passed.
เจ้าผ่านแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาเธอร์อาเธอร์ข้างหลังไม่อาเธอร์ข้างหลังเฮ้ยอาเธอร์เอื้อ ตายซะ แม่งเอ
You are no longer
อ เจ้าหมดหน้าที่แล้วข้าไม่ต้องใช้เจ้าแล้ว ฆ่านิโคลัสชิบหาย ฆ่านิโคลัสเหรอ อ๋อเก้าโอเคเราต้องทำอะไร
Hugo, he must see us.
ฮิวโก้ เราต้องอย่าให้เขาเห็น
We have to, we have to get out of here, Amicia.
My blade is still warm,
เราต้องปิดไฟเหรอแล้วก็ให้
as you will soon find out.
หนู ให้หนูมันมาแทะเพราะเมื่อกี้มันพูด ว่า
The rats,
เอาละ
they obey you, don't they?
เจ้าควบคุมหนูได้
There must be some of them nearby somewhere.
เราน่าจะใช้งานมันได้ นะ
They're here, but they're afraid of the fire.
We'll put them out then. We need those rats.
โอ้ย
Well, well.
โอ้ย โอ้ย มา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  เดี๋ยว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 
There you are.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าอยู่นั่นไงโอ้ยอย่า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  เดี๋ยวเก้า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  แทะมัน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 เออตายนะนิโคลัส ตายง่ายอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะอะไรโอ้โหจุดไฟใส่ก้อนแล้วเข้าชุดนอนแล้วเห็นเมืองใหญ่ชิบหาย
All right.
เอาละ
Want to play? Let's play.
เราต้องดับไฟเหรอ
On equal terms.
ดับไฟใช่ไหม ดับไฟใช่ไหมแล้วก็
Ah!
He killed them all.
โอ้
We'll free more of them.
โอเคแล้วก็เอา
Nothing.
เอาฮิวโก้ แทงมันแทงมันเยี่ยม
No! Get back!
วู้
Get back!
ปล่อยไปถอยไปเออ
Ah!
เออ เออไม่ตายด้วยแล้วมึง ฉันจะพาพวกแกลงนรกให้หมดเลย
To go to hell. I shall bring hell to you.
โอ้ย
No, he got them all.
ไม่ เราต้องรีบไป โอ้โห มีเวลามาคราฟด้วยแหละ โอ้ไม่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  เออ
Almost.
ฆ่ามัน
Almost.
ตายต้องตายแล้วแหละเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเออตายโอ้จะจุดไฟไม่ติด ตายซะมึงดิคนนั้นมึงฆ่าพ่อกูกูฆ่ามึงเนี่ยแหละ ตายเอาโดนแดกลงไปแล้วจบตายซะมึงนิโคลัส ไปคุยกับลากมะม่วง
Amicia!
อามิเซีย โอ้
Arthur!
โอ้อาเธอร์
No, no, no!
ไม่ไม่ไม่
Arthur!
อาเธอร์อาเธอร์
I'm going to kill him.
เราฉันจะไปฆ่ามัน
Tear them apart!
ฉันจะไปฆ่ามันทั้งหมดเมลี่ฉัน
Melly, I'm... Just shut up!
เงียบ
All right,
Stop it, please.
ไปเลย
I'll kill them all.
แต่หยุดเถอะได้โปรด
I'll burn their fucking
ฉันจะ
Mélie,
banner!
ฆ่ามัน
you'll never make it.
เมลี
What about you?
เจ้าไม่รู้ว่า พูดอะไรออกมา
You're just gonna stand there? Just wake up!
ตื่นได้แล้วดู
You don't know what you're saying.
I do know we're getting killed!
เจ้าไม่รู้ว่า
One by one!
ฉัน มันพวกเราถูกฆ่าทีละคนทีละคนมันฆ่าพ่อ
They got my brother! Your father! Yours!
เจ้ามัน
There's nothing left!
มันฆ่าพี่ชายข้า
Nothing!
ไม่เหลืออะไรทุกอย่างเลยไม่เหลือ
She's right.
เขาพูดถูก
Amicia,
อามิเซีย
this is crazy.
นี่มัน บ้ามาก
Five of us.
เราเหลือกันห้าคน
Against...
เราจะไปสู้ยังไงกับ
against an army.
I think there are a lot more of us now.
กองทัพ ฉันคิดว่าฉันมีกองทัพหนูนะ
Has he passed the threshold?
<laughs> ใช่
Yes, I believe so.
มันความสามารถ ใช่ฮิวโก้
Hugo, what do you want to do?
เจ้าต้องการ ที่จะทำอะไร
I want to save Mommy.
หนู ต้องการที่จะช่วยหมามี
That changes a lot of things.
โอเค
Even if it kills us,
งั้นเราก็น่าจะมี ไพ่เหนือกว่า
what have we got to lose?
Us?
เออ
Nothing. But Vitalis.
ไม่ แต่วิทเลี ยส
Now we can stop him. So let's go.
ไปกันเถอะ
To the death.
สู้จนตาย
To the death.
To the death.
สู้จนตาย โอ้โหสุดยอด โอ้ยบทที่สิบหกคอร์ดชั่นอะไรไม่รู้ <laughs> มา โอ้ยมาถึงไหนแล้วทำไมมันดูแบบมนมนมองมองจังเลยล่ะ นี่มึงควบคุมยังไงเนี่ยไออะไรนะวิกตอเรียส โอเค ต้องตัด part ตรงนี้แล้วมั้งเนี่ย
It's huge.
โอ้ มันใหญ่
How are we going to find Mummy?
มันใหญ่มากเราจะ หาแม่ยังไง
We'll get her out of there, Hugo.
เราต้องหาเขาให้เจอฮิวโก้ได้
Right? That's enough hanging around.
เราต้องรีบไปเดี๋ยวนี้
Hey, wait!
เฮ้ เดี๋ยว
Maybe sad.
เม ลี
She'll be all right.
เศร้า ใช่แต่
But can't we help her?
เราจะช่วยเขายังไง
That's why we're here. To help her get revenge.
And to keep her alive.
We got the kid
โอ้เฮ้เจ้าหนู
and the rats. We're invincible.
และ มีเด็กแล้วก็หนู
Roderick, he's five years old.
ตั้งห้าปีใช่ไหมอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ เอาเป็นว่าผมขอตัดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ ก็ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บฝันดีครับ